เข้าช่วงหน้าหนาวแล้วนะครับ ก็จะมี นกกระยางเข้ามาอยู่ตามบ่อปลา อันนี้ก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ เป็นครั้งแรกที่นกกระยางในกลุ่มนี้เข้ามา อันนี้ถ้านับเป็นน่าจะประมาณ200ตัวได้นะครับ200ถึง300ตัว มีแต่ตัวใหญ่ๆ นี่ครับก็เป็นปรากฏการณ์ ในรอบเป็นหลายปีนะครับ ที่เพิ่งเคยเห็นนกกระยางกลุ่มนี้เข้ามา นี่ครับเป็นแต่ตัวที่สวยตัวใหญ่ ช่วงนี้เป็นช่วงเดือนพฤศจิกายนนะ พฤศจิกายนนกก็เริ่มอพยพมา ทีนี้เขาจะบินหากินปลาด้วยนะครับ แล้วก็มีนกกาน้ำมาด้วย นี่ครับเอาวิวธรรมชาติมาฝาก เหมือนกับ นกที่อยู่ในต่างประเทศนะครับ ที่เขามาเรียงรายกันเต็มไปหมดเลย นี่ครับก็จะบิน ตามบ่อน้ำ เป็นบรรยากาศที่งดงามมาก แล้วก็สวยมาก นกกาน้ำก็มีนะครับ ตัวใหญ่สีขาวสวย วันนี้ก็มีลมนะครับ มีลมแรงแล้วก็ อากาศค่อนข้างที่เย็นหน่อย แต่ว่าก็ไม่หนาวมากนะครับ เพราะว่าเป็นเขตภาคกลาง ครับก็เอาคลิปบรรยากาศที่สวยมาฝาก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ก็เป็นคลิป ธรรมชาติที่สวยงามกับนกกระยางนะครับ ช่วงนี้เขาหนีหนาวเข้ามา อยู่ในเขตภาคกลางแล้วก็ตามบ่อปลา นี่ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ